โอ้สวัสดีทุกคนครับกลับมาที่มาอยู่ในเกมใหม่กันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกมสร้างเรือ Simulator นะ คือเราเล่นง่ายคือเราอุปกรณ์ตรงนี้เราใช้เหรียญด้านบนที่เรามีนะครับ ประกอบเป็นเรือขึ้นมาเหมือนผมนะครับ แล้วก็เล่นไปให้ถึงเป็นหมื่นปีกิโลนะ ภารกิจของเราคือเล่นถึง50,000กิโลแล้วคลิปนี้ก็จะจบทันที เพื่อนผมเคยบอกว่าคลิปผมมันไม่ดัง เพราะว่ามีแฮกเกอร์ตอนนี้ผมเอาออกไปแล้วครับ แบบเกลี้ยงเลย ลบทิ้งออกไปแล้ว เนี่ยตัวนี้ปกติตรงนี้ก็จะมีครับ ตรงบน บานด้านล่างตรงเงินน่ะ ในใกล้นะพูดผ่านทำเพลงมากเกินละไปเล่นกันเลย ตาที่หนึ่งนะครับ ผมจะเล่นแบบแย่ๆเลยนะเพราะว่าเรือมันเร็วเกินนะครับ นี่คือด่านแรกนะครับ ด่านแรกเป็นด่านก้อนหินนะ นี่ผ่านอย่างง่ายดายโอ้โห โอ้โห ง่ายดายจริง แล้วนี่ก็พุ่งไปแล้ว 2,000 กิโลเมตร กูตาย ฮะ เป็นไปไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น อ้ายอยากรู้ ผมขอตัวฟาร์มบล็อกก่อนนะ ว่ามันอยู่ดีมันก็ระเบิดนะเมื่อกี้ อยู่ดีเมื่อกี้มันก็ระเบิดเลยระเบิดด้านๆเลย ก็คือเมื่อกี้มันระเบิดได้ไงเออยังถาม ระเบิดได้ไงวะ วางนี้ไว้นะครับ เรื่องผมก็ไม่ได้หนักนะ ถ้าหนักคือมันจมไปนานละ เสียงเหมือนเกมนะครับ ไม่ไทย วันนี้ขอพัก forsaken ก่อนเล่นมาเยอะแล้ว ใครอยากให้ผมเล่น RV คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะชวนเพื่อนผมเล่นเนาะ โอ้ บอกครับ บินได้ แต่ผมคือผมชอบจมลึกแล้วมันก็ประมาณเนี้ยทุกคน อ่ะมีคน อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมมาก อ่ะได้ยินเสียงผมชัดขึ้นยัง ตอนนี้ผมพยายามลดเสียงเกมให้น้อยที่สุดแล้วนะ แต่มันก็เขาเรียกว่ามันปฏิกิริยาความมันของ เกมนี้ แล้วเสียงคือเกมมันค่อนข้างมีปัญหาคือเสียงผมชอบดังกว่า แมชของเกมนะครับ แล้วมันดังเกินอ่ะ ดังเวอร์มาก กูตาย นี่ว่าผมควรออกแบบเรือใหม่ไหม ชึบ เรือผมมันดีก็จริงอะ แต่มันดีเกินอะ เออ ดู speed มันทุกคน ชึบ ปุ๊บ คือเมื่อกี้ผมจมน้ำกว่านี้คือระเบิดเลยนะ เหมือนมันจะมีปัญหาบางอย่างทางเรือผม บล็อกมันเยอะไปอะทุกคน ภารกิจคือ 50,000 นะ โอ้ คลิปนี้นานแน่นอน สุดๆก็แค่ 20,000 เอง อ่ะ 20,000 ก็ได้ คือมันถ้าเป็น 20,000 จะเป็นมิติใหม่อะ ขอเปลี่ยนเกมนะ เปลี่ยนช่องคลิปเป็น 20,000 กิโลเนาะ เออ พูดอะไรของกูเนี่ย ซึ่งเพื่อนผมเคยไปประมาณแบบเกือบแสนเลยนะ จึ๊บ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  เรื่อยๆ วางไปเรื่อยๆ พอดีเลย โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มของกันนะ ซึ่งของก็จะไม่ค่อยมาดีสักเท่าไหร่นะ แต่อะไรก็ไม่รู้ ดูดิ กากนะ นี่ดีครับ สีดำๆนี้มันจะทำให้เราเรือเบาลงนะครับ ส่วนอันนี้คือปกติเนาะ แค่นี้น่าจะพอละ สูตรเพื่อนผมนะ เป็นสูตรที่แบบดีมาก ให้เราวางอันนี้ไว้อันหนึ่งนะครับ และตามด้วยเก้าอี้แค่อันเดียว แล้วก็วางเลย วางเป็นเรือเลยอะ น่าวางเป็นเรือเลย เห็นแล้วขัดใจปะ มีเทอร์โบไหมวะ โอ้ ทุกคนเห็นสิ่งที่คุณเห็นไหม เมื่อกี้ผมกำลังยัง speedrun speedrun กัน ทันไหม ทัน โอเค คือคราวก่อนจำคลิป forsaken ได้ไหม คือมันเป็นสองคลิป เพราะว่าอย่างนี้แหละ เพราะว่าอย่างนี้แหละ ใครที่เสียงพัดลมขออภัยด้วยนะครับ ปุ๊บ ซื้อ ขออีกอันนึง ขออีกอันนึง เออเนี่ย มันต้องอย่างนี้ดิ มันมาสอนได้ ทำไงดี มันไม่พอเลยสิ โอ้ ประมาณนี้นะ โอ้ แบบคลาสสิก easy bro มากครับ easy มาก อันนี้เป็นถังใช่ไหม ถังก็วางไว้เลย ถังวางใกล้ตรงนี้ได้มากที่สุดนะ ปุ๊บ จุ๊บ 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 ชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นถังน้ำมันเนาะ มันสูตรทุกคน มันเป็นสูตร คือเนี่ยผมเคยขับเรือเพื่อนอะ แล้วมันแบบดีมากอะ จุ๊บ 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 มันจะออกประมาณนี้ ความสวยแล้วต้องความสวยด้วย 77 โอ้ ไม่ได้ทุกคน ไม่พอ โอ้ ต้องฟาร์มนะเนี่ย ไม่ได้ ต้องฟาร์มครับ ต้องฟาร์ม ไม่งั้นไม่ได้อะ ไป ขั้นต่อไปเราก็วางบล็อก ผมจะวางบล็อกให้เยอะที่สุดที่ผมจะทำได้ คืออันนี้ก่อนนะ อันนี้ จำนวนการวางบล็อกอันเนี้ย คือวางเป็นวงกลม แต่เห็นไหมรูปหน้ามันจะไม่เป็นวงกลมก็ตาม ก็วางไปเถอะ อ้าว แทนได้อยู่มั้ง แทนได้อยู่มั้ง ถ้าแบบก็จะวางอีกอันนี้ไว้ข้างหน้านะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอาก็ประมาณนี้นะ น่าจะได้นะคะแนนเต็ม 10 เท่าไหร่ ไปดูกัน let's go โอ้โหครับโอ้โห เฮ้ย มันเหมือนคุณขับเครื่องบินอะ ไปฟาร์มตังค์ แล้วเสร็จตั้งแต่รอบแรกคือแบบว้าวมากเลยนะ ปื๊ด ไอ้ที่เด้งมาเนี่ยคือแบบมันเชิญเพื่อนแล้วมันจะได้ของอะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้ ปึ๊บ เอามันกินปีกขวากูแล้วสองบล็อก ขวาหรือซ้ายวะ น่าจะขวานะเออ เฮ้ย เออ นั่นแหละระเบิดกลางอากาศเนี่ย อย่างที่เขาบอกครับ ฟาร์มของ ฟาร์มเรื่อยๆนะ เป็นหมื่นนะ ก่อนระหว่างฟาร์มแล้วก็มา ว่าเราจะวางอะไรต่อ จะวางไว้ตรงนี้หนึ่งอัน ไว้นี้หนึ่ง ต้องวางให้หมดเลย เดี๋ยววางหมดเลย สีส้ม อันนี้โหดมากสีส้ม สีส้มวางไม่น่าสุดเลย อีกชั้นด้วย เฮ้ยสีเขียวนี่ก็โหดนะ โอ้นี่10,000เลยเหรอ แพงเกิน อันนี้ผมเผลอกดอะไรเนี่ย ภารกิจรถมัน20,000นะคน ผมก็เคยเหยียบ50,000นะ แต่เป็นไอดีเพื่อน อ๋อแบบนี้ใช้สคริปต์ไม่ได้นะผมเคยลองแล้ว แต่กูไม่ได้ใช้ไง เออ เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่าครับพี่ชาย รูปทรงมันแปลกๆว่ะ คิดไปเองก็ไม่รู้ ได้ชนนะจะได้โดนชนแบบ นี่เป็นหมื่นอะให้พ่อมึงซื้อ โอ้เครื่องนี้อยากได้อะ โอ้โหสองรอบติด สาม เฮ้ย เกินไปเกินไป สีแดงมา ตรงนี้ หน้าสุดครบละ มาด้านข้างมั่ง มาด้านข้างส้มมาละหนึ่ง สองครับ ต่อไหม ต่อไหม สวิตช์นี่โหดนะ จะไม่ได้ทำได้ แต่เพื่อนบอกว่าโหดมาก สวิตช์นี่ทำอะไรได้บ้าง ไอเนี้ยไปสูงสุดแค่ 10,000 เดียวเอง ไอดีเนี่ย โอ้ my god โอ้ hell no นี่ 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 ครบละ ปึ้ง มานี้ปะ น่าจะได้นะ ผมขออีกหนึ่งบล็อกได้ไหม หนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อก คนดูเขาจะได้เล่นเนี่ย โอเค อัพ ก่อนหาก็เริ่มไปเลยทุกคน Let's go ปึ้ง เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เฮ้ย เรือมันเร็วเกินว่ะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ย สีเหลืองมันเยอะ จม จม ตาย นี่มันตายแปลกๆว่ะ เดี๋ยวกูเผลอไปกดตรงนี้มา มันจะใช่แน่นอนเลย มันเลี้ยวเวอร์มากเลยทุกคน มันเลี้ยว เลี้ยวเวอร์ ถ้าผมปล่อยมันไหลไปตามน้ำอะ เออ นั่นแหละ ลองให้มันไหลไปตามน้ำนี่ทุกคน คิดว่าจะได้เปล่า ดูสภาพน่าจะไม่อะ ถูกำแพงรัวๆ ไปไหนเนี่ย โอ้ my god โอ้ my โอเค ภารกิจนี้มันภารกิจที่ผมคิดว่าน่าจะยากเกินไปอะ ต่อไปผมขออภัยนะทุกคน เปลี่ยนใหม่เถอะ กูเปลี่ยนมาสองรอบแล้วเนี่ย ขออภัยทุกคนครับ ผมขอเปลี่ยนภารกิจบ่อยๆ ก่อน ผมเปลี่ยนเป็น 10,000 นะ อ่ะผมขอท้าอีกรอบนะ ถ้าผมไปถึง 10,000 แล้ว แล้วเชื้อเพลิงมันยังเหลือครึ่งหนึ่งอะ แล้วผมไปยังไม่ผ่าน ผมจะทำให้เป็น 20,000 ให้ได้ เอาเป้า เอาเป้า ทุกคน เอาเป้า มันต้องมีสูตรในการสร้างเรือ ไม่ใช่สร้างอีหยังก็บ่ฮู้ ขอพูดภาษาเหนือนิดนึง เน้นเป็นอันนี้นะคน แต่ดูเล่นมาเนี่ย คืออันเนี้ย เน้นอันเนี้ยดีที่สุด อันนี้ไปแทนได้มั้ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปหนึ่งอัน ด้วย ด้วย อัน เอา เชี่ย อะไรมันอยู่ตรงนี้วะ เอาพอกันแล้วความโหด ข้างเท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไว้ด้านบน ต้องวางนี้เพิ่มไหม ผมกลัวมันจมอ่ะ นี่ทำห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่อง ห้องเครื่อง ทุกคน ห้องเครื่อง ถัง ไว้ด้านหลังว่ะ ทุกรูปแบบเลย ถังน้ำมันเอาแค่นี้ก็พอมั้ง ปง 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 ชึบ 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 เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ งูเนี่ย เอาอย่างนี้ก็สวยครับ เป็นเครื่องบินแล้วกู นี่เสียงพัดลมขออภัยนะ วันนี้วันหยุดนะครับ มาทำภารกิจดีกว่า ความมันไม่เท่อะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ง่ายหรอวะ ต้องมียอด มียอด ด้วยความสวยงาม มาครับเครื่องบินเราได้แล้ว เรื่องเฮลิคอปเตอร์มากกว่า ชึบ เปิดมาก็ทะลุกำแพงแล้ว ปุ๊บครับ ชนไปไหนครับ ก็มันเลี้ยวเวอร์อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 3,000แล้ว แต่เชื้อเพลิงกูยังเหลืออีกนิดเอง เอาตาย ไปด้วยดี เหมือนจะแรงไปปะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ จำนวนมันคงไม่ช้าใช่ไหม ก็ถือว่าได้ความเร็วอะ ระยะประมาณนี้กำลังดี ชึบ ไม่คุ้มเลยว่ะ ไม่คุ้มทุกคนไม่คุ้ม เราแบบ ให้เรือมันไปเอง ปี 4,000 แล้วนะ เชื้อเพลิงกูยังเหลือแค่นี้เลย สงสัยมี 20,000 แน่ เชื่อดิ มี 20,000 แน่ เอ้ย เอาโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรตายวะทุกคน เอ้ย กูตายไอ้เหี้ย แบบเมื่อกี้โผล่จากไหนผมยังไม่รู้ เชื่อมึงเร็วอ่ะ มึงเชื่อมึงเร็วอ่ะ หนีกูเปล่า เชื่อมึงเร็วเหรอฮะ หนีกูเปล่าฮะ เชื่อมึงเร็วอ่ะ เอาจริงละเอาจริงละ ไปเลสโก ผมครับ เร็วเกิน อันนี้ปลาไหล ปลาไหลไฟแข่งโค้งเอากูตายเร็วเกิน ฮะ เซ คลิปนี้ก็สนุกนะแต่ภารกิจผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำ ก็ สนุกทุกคนสนุกมากสนุก เกมนี้ผมเล่นติดมากครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน นี่สวัสดีกลางเลย จบ ผมไม่มีโปรนะ ใครคิดว่าผมมีโปรผมจะ ลบโปรนี้แบบทิ้งข้างขยะเลย